วันนี้นะครับมีเรื่องสำคัญที่อยากจะมาพูดแต่ก่อนอื่น กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กระทะเนี่ย ถ้าคนถามว่าจะซื้อกระทะยังไงเนี่ยผมอยากจะเปรียบเทียบกระทะแบบนี้ มันจะมีกระทะ ที่ผมชอบที่สุดเลยนะถ้ามีกระทะใบเดียว ในชีวิตเลยนะ หรือจะเรียกว่าถ้าจะมีเมียสักคนเนี่ยผมจะเลือก cast iron เพราะว่า cast iron เนี่ย มันสามารถใช้ นำมาใช้ในเทคนิคการทำอาหารได้ หลายๆอย่าง นะครับแล้วก็มีความทนทาน แต่ว่าเราต้องดูแลเขา เหมือนภรรยาเราที่เราต้องรู้จักเทคนิคที่จะดูแล take care กันเราจะอยู่ได้นานแต่ถ้าเราไม่ดูแล take care มันก็จะพัง เป็นสนิม แต่ถ้าสำหรับคนที่ยังทำอาหารไม่ค่อยเป็น แล้วไม่อยากมีความรับผิดชอบเยอะผมแนะนำให้ เหมือนกับ ก่อนที่จะมีเมียให้มีแฟนก่อนผมแนะนำให้ใช้กระทะ non-stick เพราะกระทะ non-stick เนี่ย มันก็โอเคมันก็เหมือนที่เขาโฆษณากันนะมันทำได้อย่างที่เขาโฆษณากันเลยแต่ว่าการทำอาหารน่ะมันมีมากกว่านั้นแต่ถ้าคุณเริ่มคุณก็ใช้ non-stick ข้อดีของ non-stick ก็คือไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเยอะก็อย่าไปขูดมัน อย่าไป กระแทกมันเยอะเพราะว่ามันเคลือบ ทีเนี้ย ไม่ว่าคุณจะดูแลดีแค่ไหนอะซึ่งผมก็ดูแลเป็นนะแต่พอใช้ไปเรื่อยๆยังไงที่เคลือบอะมันก็หลุด มันก็จะอยู่กับเราได้ไม่นาน ใส่ไข่ด้วยนะครับ ตีไข่ขาวไข่แดงให้เข้ากัน เปิดไฟแรงนิดนึง โอ้แรงเลยแรงมากเลยนี่ เทมาเลยเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่า cast iron เนี่ยมันมีคุณสมบัติ ของ เห็นได้นะครับว่ามันไม่ติดกระทะเห็นไหม มันลื่นเลย ถ้าเราเก็บรักษามันดีเนี่ย มันก็จะลื่น พอดีช่วงนี้ ชอบกินดอกกุ้ยช่ายมากก็เลย หลายๆอย่างที่ใช้ต้นหอมอะไรเงี้ยผมว่าเปลี่ยนมาใช้ดอกกุ้ยช่าย เหมือนคราวที่แล้วที่ทำก็เอาดอกกุ้ยช่ายไปใส่เกี๊ยว คราวนี้ก็ทำกุ้ง ผัดไข่ง่ายๆกินคนเดียว ก็จะกินในกระทะเลย ก็คือล้างกระทะใบเดียว ทุกอย่างจบ ต้องมีที่รองอันนี้นะครับ ขอให้มีข้าวเถิด
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ใส่ได้ในทุกอย่าง แต่ดอกกุ้ยช่ายเนี่ยมันมีความกลมแล้วมันก็ กรอบๆอ่ะกรุบๆ แค่นี้ไหม ไปยังหรือจะอยู่ต่อ มีใครจะอยู่ต่อมั่งยกมือขึ้น มีอย่างอื่นให้กินอีก หรือพอแค่นี้ก่อน เอาไงฮะ อีกเมนูหนึ่งนะครับที่ชอบมากเลยตอนนี้ก็คือ tomato sauce นี่ซื้อมาเก็บไว้หลายกระป๋องเลย คราวที่แล้วไม่ทำสองคราวที่แล้วเคยทำ ใน Franky Belly แล้วทีหนึ่งแต่ที่ที่แล้วทำกินกับลูกๆข้อหนึ่งอร่อยอร่อยมาก เพราะเราสามารถควบคุมในสิ่งที่เราทำได้เราชอบอะไร ตื้นลึกหนาบางเราควบคุมได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ประหยัดไปเยอะ อันนี้ก็สำคัญ เสียงอะไรวะ ข้อดีของการทำอาหารเองก็คือประหยัดไปเยอะอย่างครอบครัวผมเนี่ยมี4คนพ่อแม่ลูก ถ้าไปกินร้านอาหารอิตาลี มันก็ต้องมีจานหนึ่งไปประมาณสัก300อะไรเงี้ยกินทีหนึ่งก็ต้องมี 2-3 พันอ่ะ 1,000 2,000 3,000อะไรเงี้ย แต่เราทำกินเองก็อาจจะสัก ครึ่งราคา แต่มันก็ต้องมีการลงทุนทางด้านถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะแต่ถ้ามีแล้วเนี่ย ประหยัดกว่ากันเยอะ เพราะว่าร้านอาหารเขาก็ต้องมีบวก 3-4 เท่า ซึ่ง ไม่ได้แปลว่าเขาหากำไรเกินควรนะครับทำร้านอาหารเนี่ย งานหนักมาก เปิดร้านอย่างเดียวเนี่ยก็คือว่า full time แล้ว ทำอาหารเปิดร้านอาหารเนี่ยถือว่าเป็นงานหนักมาก แค่เปิดร้านอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องมี 7 8 9 10 ชั่วโมงแล้ว ยังต้องมีไปซื้อของ ยังต้องมีบริหารร้านซ่อมแซมตู้เย็นตรงเตาฮูด บริหารพนักงานบริหารการเงิน คือคนทำร้านอาหารเนี่ย ผมว่ามันเหมือนกับทำเยอะได้น้อย เพราะฉะนั้นถ้าแถวบ้านคุณนะครับมีร้านอาหาร ที่คุณชอบ ก็อย่าลืมที่จะช่วยเขาโฆษณาอย่าลืมอุดหนุนบอกเพื่อนๆแชร์มาใน Franky Belly ก็ได้ครับ แล้วก็ผมก็จะได้ไปกินหรือไม่ก็โทรสั่งมากินที่บ้านอะไรเงี้ย พอร้านอาหารแบบพวก stand alone ที่แบบร้านแถวบ้านร้านอะไรเงี้ยสำคัญที่ ผมว่าถ้าเราไม่รักษาไว้อีกหน่อยมันก็หายไปเรื่อยๆผมว่าคนสมัยใหม่ รวมทั้งผมด้วยร้านอาหารเนี่ยผมก็คงไม่ทำแล้วล่ะ เพราะว่า มันต้องมีความถ้าจะเริ่มใหม่ก็ต้องมีความบ้าระห่ำถ้าจะทำอยู่แล้วก็คือแบบทำมานานจนมันฝังเข้าไปในตัวมันเลยแบบ ทำไปได้เรื่อยๆถ้าจะอยู่ดีๆมาทำเนี้ย ยังไงก็แล้วแต่ก็ช่วยอุดหนุน ร้านอาหารทุกร้านครับ